เจ็บหอแท้
เจ็บเพียง
เจ็บหอ
อย่าเว้าได้ไหม ข้อยถ่ายคลิปอยู่นี่
ถ่ายแล้ว สบายดี สวัสดีพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้กะ เอ้า ผู้ใดอะนะ ข้อยกำลังเห็นคนนั่นนะ
ตึกป้า
มื้อนี้นะ สาวน้ำนะเป็นมื้อที่ตื่นเต้นแฮงพี่น้อง ในรอบหลายเดือนซะ สาวน้ำนะบ่ได้ออกมาไฮ่มานาแบบอยู่แต่เฮือน อันจนบ่สบาย จะเป็นไข้เป็นหนาวไปแล้วพี่น้องคิดเด้ ปกติแล้วสาวน้ำจะเป็นคนมักมาหาหน่อไม้ พี่น้องอาจจะเห็นเนาะ ติดตามสาวน้ำตลอดมานะ มักหาหน่อไม้หน่อแมง มักมาป่ามาดง ได้บ่ได้ก็อย่า คะแนนได้มาพี่น้อง แต่ปีนี้นะ เป็นครั้งแรกเลยที่สาวน้ำออกมาหาหน่อไม้พี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้กะอย่าทันฝ่าว่าเด้อ เพราะว่ามันขึ้นกับความหมานของแต่ละคน ลางคนตาดีก็ได้ คนตาบ่ดีก็บ่ได้ บ่เห็น โอ้ย ออกมาสัมผัสไฮ่นานี่ อากาศเย็นดีพี่น้อง สบายตา คนงัวหลายเด้ ไป สาวน้ำมาถือน้ำเย็นๆมากิน
ใช่
บ่ว่าแล้ว ข้อยสิบ่เอาน้ำจังกะดา
กินแน่ ไฟตารถติ ถือกล้องก่อน
ให้ตาอุลีพามาพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดี
ให้ย่าเอาลูกให้แล้วก็เฝ้าฮ้านพร้อม ย่าแล้วก็เห็นใจเขาว่า โอ้ คือสิบ่ได้ไปเหิงนะ ไปซะแล้ววะ สาวน้ำก็เลย โอ้ย หีบพื้น แล้วก็มากับตาอุลีเนี่ย
ไปพี่น้อง หาหน่อไม้
ไป
พาภรรยามา
มันสิมีอยู่บ่เนาะ
เฮ็ดจัง
อ้าว เฮ็ด ของโกข่อยไว้ตัวที่ ก็สิมานหรือบ่แหละ บ่ได้หาตะเหิงล่ะ
หาบ่เป็นแล้วบ่
มันสิมีหน่อ มันอยู่บ่ขาง โอ้ย มันก็เลยปงนะ
หาใช่จ้ะ แต่เก่าจะคือแซ่บแท้ ฝนยังบ่ตกเทื่อเนาะ
ตกกับพวกหน่อไม้
เข้าแล้วนะ
อ้าว เข้าได้น้ำ เขาสิไปหลายกากับน้ำหลายทื่อ
เพิ่นค่อยดึงออกให้ อ้าว เห็นบ่แหนงมัน
หาบางแหนงก่อน หน่อมันจะปงอยู่บ่ยามนี้นะ
แหนงก็บ่ป่ง หน่อก็บ่ป่ง
หอนเนี่ยมันได้มันจะปงแหนงก็ได้ครับ เขาจะเล่าสู่ฟัง หน่อไม้ยามนี้นะ หม่องอื่นบ่มีดอก นอกจากหนองแสงนะ มันไกลมาก
ตั้งแต่เพิ่นโดดนี่เขายังบ่ได้มาเลยเด้ ไป
ดูดน้ำสิ
ไปหนองแสงเลย ไปนั่ง บ่ส่งดอกข่อยว่าเนาะ
เพราะแถวนี้มันบ่ไกลน้ำเด้อค่ะ มันต้องปรุง มันต้องปรุงกะติกะติก่อนแล้วมันต้องปรุงหน่อ
ไป ไป ไปว่าไปน้องแซงรถยังไง
โอเคพี่น้องฮะมาหาหน่อใหม่นี่กำลังเจอแดงหนึ่งนี่
น้องแซงว่านี่
แม่น โอ้ หน่อใหม่ย่ามแรงในซ้ำนี่ถือว่าโชคดีจริงๆเลยนี่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
เพราะว่ามันอืดแห้งเด้
มันโชคดีจริงๆนะคะท่านผู้ชมว่าไทยไหม
ใช่แล้วโชคดีจริงๆเลยฮะ ได้แหนงหนึ่งแล้ว
ใช้กระตาจ้ะค่ะ
เครือโกยบ่ป่งป่ะเนาะ
คือกล้วยมาจะใช้ยามนี่ เฮ้ย
นี่ มาเหลือเกินพี่น้อง
มาเหลือเกิน
ใช่แล้ว น่าจะซองหากันเด้อ
มีบ่อยู่เทิงเจ้าวะ
เจอนอสำแคนผมจะเอาดอกนอหนึ่งนะ
มีบ่อยู่เทิงเจ้าวะ มีแหละ น้องแสงบ่เคยพลาดแต่เขาเนาะ ปัญหาน้องแสงบ่มีแล้วบ่อื่นแล้วบ่หากระยาบ่ เนี่ย
บ่มีแล้วคันอยู่นี่บ่มีแล้วนะ บ่ต้องคิดสิหาหม้องอื่นโลด วันนี้มันไก่หนาเนี่ยเพิ่นหลูดออกล่ะ
เพิ่นคือบ่ดูดมาฮดเนาะ
ว่าเราสิรุดมาโพด
นะก็จะขึ้นหานี่เด้นี่ นี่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 
แต่
นี่
ข่อยบ่เห็นซ้ำ
เห็นป่ะ ตัวนี้ก็กระดุดอยู่เนี่ย
นี่พี่น้องเอ้ย
ส่องหาเด้อ
เนี่ยก็ซองหาตั้งดุมเด้อ
เออ ให้เด็กกระดอกกระแดอยู่
ข่อยยังตาฝากตาฝากอยู่นะมั้งหาบ่ทันเห็นเลย นี่ น้องที่สอง
จะงามกว่าเก่าแล้วนี่
จริงหรือไง
อ่ะถือก่อนถือก่อนก็จะขึ้นนี่ เฝ้าหานี่จะไหนลูกเจ้าให้แรกแรกเลยฮะ
นี่พี่น้องมาหานำกันว่า เฮาสิพอจักแหนงจักแหนง
เธอบอกไม่ไปไม่ไป
มันหกเลยพี่น้อง
น้อง จ้า
คันเฮาบ่ซองดีๆมันบ่เห็นได้นี่
มันคือกันนะ
แม่น เพราะมันหกเหือ
คือแท้นะจองคนเป็นแกงกินได้อิ่มเด้ แกงกินข้าวเนาะ
นี่ตาโอลีเพิ่นสิปีนพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิปีนตาโอลีก็บ่ได้มาหลายเดือนซ้ำกันกับข่อยหั้นแหละ หากแต่เพิ่นสิมาอยู่กลางคืนมากันกระป๋อมนะ ขึ้นไปให้จะมานเด้อ
ไปเลยพระจะมานะ
พอแหนงใหญ่ๆเด้อ เป็นตาสิมีบ่
ถ้าหมานก็หมานถ้าไม่หมานก็ไม่หมาน มันอยู่ที่บุญวาสนากันเนาะ
เออตาจะบ่ดีก็บ่เห็น เพิ่นมาหา
บ่แม่นดอกว่าเนี่ยแต่เด้เจอแล้วดิ
พูนพี่น้องปีนกอหน่อไม้ ล้างไม้ทังจ้ะ
ดีมันสิเสีย
เออสิมันบ่นะ
เก็บมา มันแหน่เท
หาหน่อไม้ยามนี้ต้องปีนนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันบ่มีหน่อ
เออมันกระดูกมันหลายอยู่ กระดุดอุ้ย
หืม
กระดุดมันหลาย
ก็เอากระดูดมันหัน
กระดุดมันแบบมันยาวเด้
มันเป็นเท่าว่าตุดตุดตุดติ
เออ คนหา ผมมีแต่เฮาได้
อยู่หลายคนหลายหา เออ สองสามแนง
เห็นว่า
เห็น
แก๊สบ่
ธรรมดาอยู่ครับนะ กองกดลงมาอยู่ กองกดกูจุกกูจูดพุ่นอยู่ทางกกไผ่พุ่นพี่น้อง วิธีหากินของเฮา อาหารสันสูงคือกันนั่นนี่ เจ็บพร้อมนี่มีแต่หนามเด้
มันว่าอาจจะต่ำ
สันสูงเลยนี่ นี่พี่น้องน้องนี่ปกติน้ำร้ายแต่ว่าเพิ่น อันนั้น เพิ่นหลูดเพิ่นสิจกลงให้มันเลิกกว่าเก่าเด้
เป็นว่าบ่
แม่นใส่เพิ่นสิหลูดให้หยังซะ
เป็นฟ้า
ว่าแล้วสิหลูดเอาปลาจนน้ำบกถิ่มซื่อๆ
มัน ว่ามี ลุงเนาะ
บ่มีก็ลง บ่มีก็ลงฉันตัว ขึ้นไปเฮ็ดหยัง
แม่นยามันเนาะ
โอ้ยามมัน
กระติบนี้ดอกนี้กัน
แล้วมันใหญ่แล้วคนก็มาเอาเลยเนาะ
เรื่องว่าได้มา
ตัวเองก็สิมาเธอเดียวนี่แหละ คนหาอยู่มือละ10ลบพู้นแหล้วหาหน่อไม้
สงสัยสิ
มันสิมีแต่เฮาอยากหน่อไม้ ผู้อื่นเพิ่นก็อยากคือกันนั่นแหล้ว
คือแบบนี้เนาะมึงได้ความที่พัน
มันหยัง
คือนะ
เดี๋ยวหน่อไม้มันละแพงแต่ยามนี้ ซื้อ 3หน่อมื้อน่ะพี่น้องอยากแห้งซื้อมาแกง3หน่อนะ30,000แกงจนสิบ่อิ่ม
ได้ ไม่ได้กินสิ
นี่หน่อไม้สองแหนง นี่ โอ้ยจุจีได้นี่ ยามนอนผมจะหาคักเนาะ หมู่สั่วกะยา แต่ว่าเฮามาสั่วน่ะเห็นได้ ยามหน่อมันลุ้นกว่าได้หาแหนงเด้ หน่อหนึ่งก็ได้บักหลายนะ
ไปมุกเนาะ มันเก็บบ่ ในตอนนี้
ตอนนั้นได้ปีนขึ้นมาเกิกๆ นะ
ถึงพ่อเขาขายแพงเนาะ
มันอืดได้ไงจ๊ะ ใส่เสียมหัวถือขอสิหาบัดนี้ ขอยยังบ่ทันได้ซองเลยปีนจ้ะ
เดี๋ยว เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว
มา มา ข่อยสับเอาเอง เจ้าน้ำบ่หมาน
เห็นบ่ นี่ นี่
เออ บ่สับตรงนี้นี่
นี่ข่อยสับบ่ได้
เบิ่ง ข่อยสับเอง ออกมา เสียมมา
นี่สิสับปลายมันเด้อ สองกระหลุดคนนั้นน่ะ
เออ นี่สิ นี่ เห็นปะ
ได้แล้วบ่ อุ้ย ลมเย็นจริงๆ เนาะ บ่ฮ้อน ได้บ่ เออ แหละ เจ้าคือบ่เบียดมาสาวทางนี้นะ บ่ได้บ่
ใส่เจ้าคือบ่ซับมา
เด้ มานั่งซองมึงทางข่อยนี่เห็นอยู่
นี่บ่
เออ ตัวนั้นก็อันหนึ่ง
สับเอาเลยบ่นี่
สับเอาโลด
ได้บ่ได้บ่
ได้อยู่ เบิ่งเขาสิกองลงให้มันสิถึกขาจ้ะ เออ สับ เออ สับอีกคนตี้ไงแล้วมันก็ขาดวะเด้อ สับอีก สับ จะเอามือปอนเข้าไปแล้ว บ่ไหลนะ จะบ่สับขาด ไหลแต่ปลายมันนะ จะสับแต่ข้างเดียวฮะ ได้แล้วบ่ เด้ บักใหญ่เติบ
อันหนึ่งบ่
อย่างอันหนึ่งพี่มาซองข้างข่อยมันจะเห็นคักสับ นี่พี่น้อง โอ้ หมานจริงๆ เลย
ตัวนี้ใหญ่เด้
เออ ใหญ่เติบ ค่อยคนหมานไง หาเด ได้แล้ว
นี่ก็โกนจุกโวกก็ได้
อยู่
คนลักรถก็ได้
ว่าเราสิมาลักหอนโหลดกัน
แต่สิแพงก็เจ้าเถอะ
นี่หนอที่สองพี่น้อง น่านหมักใหญ่ๆ
ใช้เบิดแล้วบ่
พี่ เดี๋ยวกำลังหาสองบ่อนเท่านี้ กำลังซองหาแต่เท่านี้ยังไม่ทันได้ซองหา
อิ่มแล้วนะสองคน
นี่พี่น้องโอ้หมานหมาน ในนอใหญ่เติบละ สองหยอดพอ โอเคพี่น้องโอเคหาหน่อไม้กันนี่ดิไอ้หน่อไม้กันนะ
บ่พอจะได้เนาะ
บอกอะไรอยู่เนาะถ้วยหน่อยหนึ่ง
บ่เอาบ่บักบวงนะ
แสดงว่า
หน้าเฮา บ่เนาะ มันคำเนาะ
จะยังสิไปแกงแหดอยู่ติ ก็ไปนำได้บ่หรือบ่ได้
ได้แล้วเมื่อเบิ่งก่อน
ก็โอเคเด้อพี่น้องเด้อ อันหาหน่อไม้บ่พอสิได้แล้วสาน้ำเลยไปขุดหัวบัวพี่น้อง น้องแสงน่ะเพิ่นหลูดน้ำออกจนบกเบิดพี่น้องป้าเธอมีปีนี้เห็นน้ำน้องแสงบก เพราะเพิ่นดูดเด้อจะมัน
บ่ได้กินผักกาดโป้งเนาะ
แม่นบ่ได้กินแล้ว เพราะว่าเพิ่นหลูดบกบ่ล่ะน้ำบกคักบกแหน่ ผักคาโปกคาโป่งก็บ่ได้กินก็เลยไปหาขุดรากบัวพี่น้อง อัน ถ้าผู้ใดรู้นะเล็กน้อยเล็กๆเข้ามาขุดนั่งขุดถือเสียมผู้ละดวงได้
เนื้อต้มหวานดิ
แม่นเพิ่นเอามาต้มบานกินกระแสบ ก็เห็นเพิ่นต้มใส่น้ำกะทิใส่ ข้าวสักครู่นี่พี่น้องหัวบัว ถ้าน้ำเป็นนางคุดสองหม่อง เพราะลิ้นมันเหนียวเด้นะมันบกไหมแล้วลิ้นมันเหนียวมันเหนียวแล้วมันคุดยากมันติดเสียมค่ะนี่มันติด เสียมแล้วคุดยากมึงมือพี่มันแต่ขี้ดิน คันต่ำนะกะเพราะต่ำอยู่หัวเดียวก็เดือต่ำแล้วมือกัดกินดินพี่น้องเอ้ย
ไปโอเค
นี่ ก็โอเคพี่น้องเดี๋ยวสนามสิเมื่อก่อนเพราะว่า อันแลเปิดหูเปิดตาแล้วพื้นแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยโทษแล้ว อันมีกำลังใจแล้วบาดนี้เพราะว่าอยากมาแห้ง อยากมาสัมผัสบรรยากาศแถวนี้นะก็เลยว่าสมใจ
หน่อไม้เด้พอแกงบ่
หน่อไม้กะ ซ้ำนี่ขั้นบ่พอแกงก็ต้ม กินกับ
เมื่อหาเพื่อนยาวันปั๊บเนาะ
เนาะ
ไป
นี่แหละพี่น้องโอเคพี่น้องตอนนี้นาสาวน้ำก็สิได้กลับก่อนพี่น้องจะได้กะเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้สาวน้ำในเด้อพี่น้องพอกันคลิปหน้าพู้นแหละ โอเคสบายดี